ฮัลโหล ฮัลโหล เออ มากินขนมกันเร็วๆทุกคน มากินขนมกัน วันนี้ซื้อขนมมากินหนึ่งอย่าง รอให้มาเยอะๆจะกินทีเดียว ก่อนอื่นก็ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็กล้วย Top Secret ก่อน ถุงสุดท้ายแล้วว่า เสียใจทำไมหัวฟูแบบนี้ นอนกินบนที่นอน ถุงสุดท้ายแล้วว่าทุกคน Top Secret ไปขายที่ไหนต่อ เสร็จจากเซนลาดไปขายที่ไหนต่อ สวัสดีค่ะ โอ้ย ถุงสุดท้ายแล้วอะเสียใจ โอ้ยอร่อย ฉ่ำ ไม่หวาน แล้วกล้วยแบบชิ้นใหญ่มาก วันนี้งานยุ่ง ไปกรุงเทพมาด้วย กำลังนั่งเคลียร์บัญชีให้ลูกค้าอยู่ Top Secret ไปขายที่ไหนกันต่อ search เลยค่ะ Top Secret ตรงตัว นี่มีขนมเด็ด เบาๆ กล้อง กล้องมันมัวปะ อร่อย นี่วันนี้เราไปซื้ออะไร มาการอง มาการองราดูเร่ คือไม่รู้นึกไงเดินผ่านแล้วก็อยากกิน ก็ซื้อ ซื้อเป็นกล่องหกชิ้นมา นี่ กล่องสวยงามแพงกล่องหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็เหมือนเขาแถมมาให้ด้วย เขาแถมมาด้วยเนี่ยแถม แล้วแพลก็บี้เละไปหมดเลยอ่ะ คือจริงๆอ่ะไม่เคยคิดจะซื้อกิน พอรู้สึกว่าราคามันโหดร้ายเกินไป แต่วันนี้แบบเดินเดินอยู่แล้วเดินผ่าน ไม่รู้ผีอะไรเข้าสิงก็ นึกอยากกินมาการอง ก็เลยเดินเข้าไปซื้อ อันนี้ อันนี้เหมือนเขาแถมอ่ะ เออ นี่รสอะไรอ่ะ พิทาชิโอ แต่บอกให้ แพลว่าของเก่า เขาขายไม่ค่อยดี แต่เขาบอกเดือนมิถุนาจะเปิดเป็น ลาดูเล่ restaurant อยู่ตรง ใกล้ๆเยื้องๆกับช็อปชาแนลที่พารากอนอะกำลังทำอยู่ ลาดูเล่เป็นมาการองที่ ค่อนข้างแห้งนิดนึง อืมฉันกินบนที่นอนเลย อืม หกชิ้นเก้าร้อยห้าสิบบาท แพงไปไหน ไม่เป็นไรนานๆกินทีปลอบใจตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง เหรอ ข้ออ้างตลอด ขอแกะก่อน นี่ จำไม่ได้ว่ารสอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคาราเมล coconut rose อันนี้อะไรไม่รู้ พิทาชิโอ แล้วก็ chestnut นี่ กินอะไรเดียว ของโปรดก่อนคาราเมล แต่ว่ามาการองเขาอ่ะจะแบบถ้าอยู่นอกตู้เย็นจะไอ้นี่ง่าย ละลายง่าย ถ้าของ Hermès อะจะออกแนวแห้งกว่า Ladurée จะฉ่ำกว่า แต่จะบอกว่า Ladurée อะจะรสชาติใกล้เคียงกับ ที ดับเบิลยู จี ที ดับเบิลยู จี อะชิ้นละห้าสิบบาท มาการองของ ที ดับเบิลยู จี อร่อย แล้วก็คาราเมลอร่อยมาก อร่อยอะ ใช้ได้ เบาๆ นอนกินบนเตียง อืม ของดาราเทวีก็อร่อย ของดาราเทวีจะแห้งมาก จะแห้ง ต่อไป โรสแล้วกัน โรส โรสหอมมาก หอมเหมือนครีมทาผิวเลยอะทุกคน อืม โรสดีอะ ไส้เป็นครีมครีมไม่หวาน อืม กินกับชาคงเลิศอะ โรสหอมเหมือน เหมือนครีมทาผิวเลยอะ ของดาราเทวีอะรสเฮบูบอยอร่อย อื้อหือ มีความสุข นั่งทำงานไป กินขนมไป ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ อันนี้เขาคงแถมมา แพรก็นึกว่าแบบเป็นซองแบบน้ำแข็ง เป็นซองแบบ นึกว่าเป็นซองอะไรนะ น้ำ ไอ้น้ำแข็งแห้ง แล้วก็บี้ดูดิ บี้สะเละเลย เดี๋ยว เสียดายวะ ดูดิ เอาสะเละเลย แถมมาก็ไม่พูดด้วยนะ พนักงานก็ไม่บอกด้วยนะว่าแถม นี่อะไรอ่ะ เก็บไว้กินต่อพรุ่งนี้ กับเดี๋ยวลง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชงชากิน เพราะว่า มาการองมันเป็น มันเป็นแบบ ขนมที่ค่อนข้างหวาน กินมากๆแล้วจะเลี่ยนแพรก็จะกินได้แค่ชิ้นสองชิ้นอะครั้งหนึ่ง แต่ กล้วย Top Secret กินได้ไม่เบื่อ สามารถกลับมากินกล้วยต่อได้ อร่อย ทุกคน เรากำลังจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง ดีไหม มีความคิดอยู่ เป็นเสื้อผ้าแบบสาวอวบอ้วนสวยๆสไตล์ที่แบบชอบใส่ <coughs> อร่อยมาก วันนี้ก็งานไปกิน อาหารญี่ปุ่นมาแต่ไม่ได้ไลฟ์ นั่งคนเดียวแล้วคนเยอะอาย สวัสดีค่ะ น้องอะไรเนี่ย อัชรา ส่วนใหญ่ คนที่คิดว่าแบบตัวเองอวบอะแต่ยังไม่ถึงอ้วนเนี่ย คือเอวเท่าไหร่กัน สามสองนี่เหรอสามสองนี่อวบยัง สามสี่ แพ้เอวสามหกอะ สวัสดีค่ะ น้องต้น คิดถึงว่า เมื่อไหร่จะมาเจอกัน ต้นเจ๊จะทำเสื้อผ้าแกแกมาช่วยออกแบบหน่อยดิ ตากมึงไปไกลๆเอวยี่สี่เดี๋ยวตก แอบไม่สุภาพนิดนึงนะคุยกับเพื่อน ซื้อได้ที่เพจ Top Secret นี่เลยค่ะ พิมพ์เข้าไปใน Facebook นะจ๊ะ Top Secret แล้ว inbox เข้าไปสั่งเลย ยี่สิบเก้าก็อวบแล้วเหรอ คือกำลังคิดอยู่ไงว่าคนที่คิดว่าที่อวบเนี่ยเอวเท่าไหร่ คือกำลังจะคิดว่าไซส์เริ่มต้นนะควรทำไซส์ที่เอวเท่าไหร่ไง อาจจะเริ่มต้นที่แบบ สามสองสามสิบสามสิบก็ไม่อวบนะ ก็ยังแบบเป็นคนปกติปะ ช่วยคิดหน่อยดิ แล้วแบบใหญ่สุดควรจะทำเอวอะไรดีเออ สี่สิบนี่อ้วนมากไหมอะ จะทำแบบเป็นคอลเลกชัน คอลเลกชันแรกคอนเซปต์นี้ คอลเลกชันสองคอนเซปต์นี้ แต่จะแบบทำราคากลางๆ อืม อวบเนี่ยน่าจะเริ่มต้นที่เอวสามสี่ แต่ว่า เอ้ย สามสิบ สามสิบจะเริ่มอวบแล้ว สามสิบ สามสองเนี่ย น่าจะเริ่มอวบ ยี่สิบเก้ายังไม่อวบนะตัวเอง อืม เริ่มต้นที่สามสองดีไหม แบบไซส์สามสองเล็กสุด อกอะ คิดไปก็กินกล้วยไป กินผลไม้มีประโยชน์ไม่อ้วน หรือสิบห้าทีจะไปแล้ว อาบน้ำ จะรีบไปอ่านนิยาย ช่วงนี้ติดนิยาย ติดทุกช่วงอ่ะ เป็นคนมีใครไม่ชอบอ่านนิยายปะ แบบตบจูบอ่ะ แพ้ชอบมาก อ่านแบบไม่หลับไม่นอนได้อ่ะ บางทีตีสองตีสามไม่นอน อ่านนิยาย ต้นนะกินข้าวกัน เจ๊คิดถึง ชวนเจ๋งชวนบัวมาด้วย ชวนไอ้อ๋อมไอ้เมโกะมาด้วย คิดถึงว่ะ เดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อน ลุกจะโป๊ไหมเนี่ยใส่กางเกงขาสั้น ใกล้สอบกันหมดรอปิดเทอมกลางพฤษภา อะไร เดี๋ยวนี้ปิดเทอมพฤษภาแล้วเหรอ อีกสามนาทีจะไปแล้ว พอ สำหรับวันนี้ พอแล้วค่ะ อ้าวเหรอเพิ่งรู้ นี่เป็นทิชชู่ลาดูเล่ด้วยนะไฮโซเวอร์ แพงค่าทิชชู่หรือเปล่า แต่ลาดูเล่ที่สิงคโปร์ไม่แพงเท่านี้เนาะหูหน้าดำมากแสง แสงตรงนี้หน้าดำมาก กำลังแบบ เออใช่ทุกคน แพลอาจจะเน้นเป็นเดรส เป็นอะไรที่แบบใส่ตัวเดียวจบ เป็นเสื้อ เป็นอะไรที่มันแบบ mix and match ได้อะไรอย่างเงี้ย จะแบบไม่ได้ทำแบบ จะต้องหาคอนเซปต์ตัวเองก่อน นึกออกปะ ต้องหา character ตัวเองก่อน คือไม่ได้มีความรู้แต่ชอบอยากทำเป็นความใฝ่ฝัน เดี๋ยวจะค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มแหละ ช่วงนี้แบบสติสตังเริ่มมา กำลังนั่งเคลียร์บัญชีลูกค้า บางคน โอนแล้ว ไม่ยอมแจ้งที่อยู่ แล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้จะส่งให้ที่ไหน ตามก็ไม่รู้ ตามก็ไม่เจอ ไลน์ก็หาย จะทำอย่างไรดี ทุกคนประกาศใคร อยากรับเป้อเนโลไปขายต่อ แพลมีราคาส่งให้สิบใบขึ้นไปนะจ๊ะ อยากรู้รายละเอียดไลน์มา เป้อเนโลที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ขายดีมาก ใครอยากเอาไปขายหารายได้กรุบกริบ นะจ๊ะ แอดไลน์มา จะมีค่ะ มีแบบขายส่งแล้ว แต่ว่าขอเป็นเปิด ออเดอร์สิบใบ นะจ๊ะ หรือใครอยากซื้อไปใช้เองก็ไปรวบรวมออเดอร์กับเพื่อนๆ ญาติพี่น้องพ่อแม่มาให้ได้สิบใบจะได้ได้ราคาส่ง โอเคปะ ยี่สิบนาทีจะไปแล้ว มาให้ดูกรุบกริบ มาให้ดูแบบกรุบกริบ โทรไปตามก็ไม่รับอะ ลูกค้า อยู่ในนี้ไหมใครพี Converse Converse Slip on แพรไว้เนี่ย ใส่ยี่สิบสามจุดห้า อีกสองนาทีจะไปใครจะถามอะไรไหมคะ วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรให้ดูไง ก็เลยเดี๋ยวจะไปจะไปไวๆ อยากกินแม็กไก่แล้วอะ เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พูดจาหยาบคายเยาวชนดูอยู่ ยังไม่มีชุด ใส่ไปญี่ปุ่นเลย แต่ว่าญี่ปุ่นไม่หนาวละ วันนี้ไม่มีอะไรกินค่ะ กินไปแค่นั้นแหละ มากะลองกินเยอะแล้วมันเลี่ยน ถ้ากินแบบหลายชิ้นนะเลี่ยน กินได้แค่สองชิ้น กินวันละสองชิ้น สองชิ้นพอ นะจ๊ะ โอเค ไปแล้ว อาบน้ำดีกว่า แล้วก็นอนคุยกับเอลซ่าต่อ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ จะไปแล้วนะ ทุกคน อิ่มอ่ะ แต่อยากกินแม็กไก่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ดี เราต้องหักห้ามใจตัวเองใช่ไหม ไปดีกว่า ไปอาบน้ำเคลียร์งานต่อ บ๊ายบาย